เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบนาฬิกา ศูนย์อบรมคริสตศาสนธรรมประเทศไทย ได้จัดให้มีพิธีมอบวุฒิบัตรแก่นักศึกษาคำสอนภาคฤดูร้อนในชั้นปีที่ สาม รุ่นที่ สามสิบสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้รับเกียรติจากพระคุณเจ้าฟังซิเซเวีย วีระอาภรณ์รัตน์มาเป็นประธานในพิธีมอบ ร่วมกับคุณพ่อธีรพลก่อวิทยากุล อธิการบดีวิทยาลัยแสงธรรม คุณพ่อพฤษทิพย์ทอง อธิการบดีใหญ่คณะพระมหาไถ่และคณะพระสงฆ์ โดยมีนักบวชชาย หญิง คณาจารย์ และญาติพี่น้องของนักศึกษามาร่วมในพิธี โดยให้อยู่ในมาตรการการป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า ณ วัดน้อยบ้านเนนคณะพระมหาไถ่ สัมภาร จังหวัดนครปฐม
ศูนย์อบรมคริสตศาสนธรรมประเทศไทย บริการเพื่อจะได้อบรมส่งเสริมผู้ประกาศข่าวดีมาได้เกือบ หกสิบ ปีแล้วนะครับ ก็สอดคล้องกับกฤษฎีกาสมัชชาใหญ่ของพระศาสนจักรคาทอลิกไทยเมื่อคศสองพันสิบห้า นะครับ มีอยู่สาระอยู่ข้อหนึ่งคือในข้อที่ สามสิบเจ็ด ที่พูดถึงสถาบันหรือว่าขบวนการพัฒนาคริสตชนฆราวาส บอกว่าพระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทย ต้องมุ่งสร้าง สนับสนุนส่งเสริมและพัฒนาฆราวาสให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น อย่างต่อเนื่องและเป็นระบบกว่าเดิม จำเป็นต้องจัดตั้ง ขบวนการพัฒนาคริสตชนฆราวาส ให้มีหลักสูตรหลากหลายครอบคลุมคริสตชนทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพมีรูปแบบของการอบรมที่ทุกคนเข้าถึงได้สะดวก เพื่อให้คริสตชนสามารถดำเนินชีวิตเป็นประจักษ์พยาน ในทุกมิติของชีวิต พ่อก็ประทับใจที่วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มี บรรดาพี่น้องคริสตชนฆราวาสได้มาเรียนในภาคฤดูร้อนซึ่งมีทั้ง มาเรียนที่นี่นะครับแล้วก็มีทั้งระบบออนไลน์ก็ ดีใจที่พระเจ้าทรงช่วยให้พวกเราได้รับพระพรแห่งความเชื่อความศรัทธาในชีวิตของเราในพระศาสนจักรของเรา ขอพวกเราร่วมมือกันอธิษฐานภาวนาและสนับสนุนให้มีบรรดาเยาวชนได้มารับการอบรมที่ศูนย์แห่งนี้นะครับเพื่อจะได้เป็นผู้ประกาศข่าวดีในสังคมไทยให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจสังคมและการปกครองในปัจจุบันเผยแผ่พระอาณาจักรของพระเจ้าได้อย่างมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในยุคดิจิตอลนี้นะครับให้มีประสบการณ์แห่งความเชื่อแห่งความรักของพระเจ้าในสังคมไทยครับ
ประโยชน์ล้ำค่าเมื่อได้ มารู้จักพระเยซู
ในพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณ มีพิธีแต่งตั้งครูคำสอน พิธีเสกไม้กางเขน และมอบไม้กางเขนให้แก่ครูคำสอนที่ได้รับการแต่งตั้ง เสร็จสิ้นพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณ ซิสเตอร์เพชรรัตน์สุขสำราญ ผู้อำนวยการศูนย์อบรมคริสตศาสนธรรมประเทศไทย ได้มากล่าวรายงานต่อประธานในพิธี และหลังจากนั้น ประธานได้มอบวุฒิบัตรแก่ครูคำสอนที่สำเร็จการศึกษาภาคฤดูร้อน รุ่นที่ สามสิบสี่ จำนวน ยี่สิบสอง คน และนักศึกษาภาคสมทบอีกจำนวน เจ็ด คน อีกทั้งยังได้มอบเกียรติบัตรแก่นักศึกษาที่เรียนดี และมีความประพฤติดี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
จวบห้าสิบปี ยินดีกันไปทั่วหน้า
ประโยชน์ที่ได้รับจากการอบรมนะคะนักศึกษาในภาคฤดูร้อนในศูนย์คริสตศาสนธรรมนะคะก็ทำให้ได้รับความรู้ความเข้าใจนะคะในความเป็นนะคะผู้ประกาศข่าวดีนะคะรวมทั้งได้นำความรู้ไปใช้ในการสอนคำสอนที่โรงเรียนให้เกิดความเข้าใจกับตัวนักเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ได้รับความรู้มากมายค่ะ ในการเรียนคำสอน เนื่องจากตนเองเป็นคริสตชนใหม่นะคะ ก็ได้รับแรงบันดาลใจในการเข้าอบรมพระคัมภีร์เราก็อยากสามารถเรียนรู้พระคัมภีร์ให้ลึกซึ้งกว่านี้ และเพิ่มเติม
ทำให้ผมได้ รับความรู้เกี่ยวกับมุมมอง องค์พระเจ้าในมิติต่างๆ มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ผมได้รู้ว่าการเป็นครูคำสอนนั้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่ให้ความรู้ลูกศิษย์นะครับ แต่ ยังคงต้อง ให้ชีวิตเป็นแบบอย่างขององค์พระเจ้าไปสู่ผู้คนอื่นด้วยครับ
ประโยชน์ล้ำค่าเมื่อได้มารู้จักพระเยซู และ
ถึงแม้สถานการณ์จะไม่เอื้ออำนวยต่อการเรียนการสอน แต่ศูนย์อบรมคริสตศาสนธรรมประเทศไทย ก็ได้จัดให้มีการอบรมคริสตศาสนธรรม หลักสูตรภาคฤดูร้อนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปีนี้มีการอบรมในชั้นปีที่หนึ่งและชั้นปีที่สามตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง โดยจัดให้มีการเรียนการสอน สอง แบบ คือแบบออนไลน์ โดยใช้ Zoom Meeting และ On-site ที่ห้องเรียนวิทยาลัยแสงธรรม ควบคู่กันไป และสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มีนักศึกษาทั้งหมด แปดสิบสี่ คน ชั้นปีที่หนึ่ง รุ่นที่ สามสิบห้า จำนวน หกสิบสอง คน ชั้นปีที่สาม รุ่นที่ สามสิบสี่ จำนวน ยี่สิบสอง คน และมีนักศึกษาภาคสมทบ ที่เลือกเรียนในบางวิชาอีก เจ็ด คน จึงถือได้ว่า ศูนย์อบรมคริสตศาสนธรรมประเทศไทย ได้ผลิตครูคำสอนป้อนให้กับพระศาสนจักรในประเทศไทยมารุ่นแล้วรุ่นเล่ากว่า ห้าสิบ ปี เพื่อไปเป็นประจักษ์พยาน และประกาศข่าวดีแก่ทุกคน
เมื่อได้มารู้จักพระเยซู
ซิสเตอร์ก็ทำงานที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ผ่านมา สอง ปีแล้วนะคะ ที่อยู่กับน้องๆนักศึกษาคริสตศาสนธรรมภาคปกติ แล้วก็ช่วงนี้เราเพิ่งผ่านไปคือภาคฤดูร้อนนะคะ ที่จัดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้าย ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ ก็เป็นการจัดงานที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีนะคะ กับนักศึกษาภาคฤดูร้อนในชั้นปีที่สามนะคะ ซึ่งเขาจบอย่างสมบูรณ์ แล้วก็ผ่านช่วงเวลาเนาะโควิดนะคะ หรือว่าช่วงเวลาที่ทำให้เขาต้องหยุดพักจากการเรียนไปนะคะ แต่วันนี้ก็เขาก็ได้ประสบความสำเร็จในการเรียนนะคะ ในการเป็นครูคำสอนเพื่อจะได้ไปใช้แล้วก็ไปไปพัฒนานะคะ ในสังกัดหรือว่าหน่วยงานที่ตนเองอยู่ต่อไปค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสซิสเตอร์ขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องหรือว่าสัตบุรุษนะคะที่สนใจนะมาเรียนคำสอนภาคฤดูร้อนกับเรานะคะ หรือว่าต้องการจะมาอยู่ในภาคปกติ คือเรียนที่วิทยาลัยแสงธรรม สี่ ปีก็ยินดีนะคะ ขอเชิญบรรดาคุณพ่อซิสเตอร์นะคะ ได้ส่งสมาชิกหรือเยาวชนของวัดมาอยู่กับเรา ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
ประโยชน์ล้ำค่าเมื่อได้มารู้จักพระเยซู และการเป็นผู้ประกาศข่าวดีฉันมีสุขล้น และนับแต่นี้จะมอบชีวิต พร้อมอุทิศตน ให้ทุกแห่งหนได้รู้จักและได้รับข่าวดี ให้ทุกแห่งหนได้รู้จักและได้รับข่าวดี